กลุ่มบริษัทเดอะรีเจนท์กรุ๊ปเปิดตัวโรงเรียนการโรงแรมและท่องเที่ยวรีเจนท์ชะอำผลิตบุคลากรคุณภาพ สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิลาดลปัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่งานแถลงข่าวเปิดตัวโรงเรียนการโรงแรม และการท่องเที่ยวรีเจนท์ชะอำค่ะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไง และมีหลักสูตรการเรียนการสอนไหนที่น่าสนใจไปติดตามด้านในกันค่ะ กลุ่มบริษัทเดอะรีเจนท์กรุ๊ปอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และมีประสบการณ์ด้านการโรงแรมมากว่า สามสิบ ปี เตรียมความพร้อมเปิดตัวโรงเรียนการโรงแรมและท่องเที่ยวรีเจนท์ชะอำสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับคุณอักขพลพฤกษวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ ขวัญอยากทราบถึงจุดประสงค์ของการก่อตั้งโรงเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนที่มาเรียนเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วจุดประสงค์ของเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะตอบโจทย์ของการขาดแคลนแรงงานบุคลากรในอุตสาหกรรมโรงแรม เนื่องจากว่าตอนนี้การท่องเที่ยวเราเติบโตมากเพราะฉะนั้นต้องการบุคลากรในระดับปฏิบัติการ เราเลยสร้างเรียนนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนโดยเฉพาะที่จบม หก ได้มีโอกาสทำงาน ได้อย่างทันทีหลังจากเรียนจบหลักสูตรระยะสั้นเก้าเดือนของเราแล้วนะครับจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นการเรียนเพื่อวิชาชีพนะครับก็เป็นเรื่องของสมรรถนะความสามารถในการประกอบการความชำนาญต่างจากการเรียนโดยใช้วิชาการเพราะฉะนั้นของเราจะเน้นการฝึกปฏิบัตินั่นหมายถึงว่าเด็กที่เรียนกับเราเมื่อจบหลักสูตรแล้วเนี่ยสามารถจะเข้าปฏิบัติงานในอุตสาหกรรมโรงแรมได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นส่วนบริการส่วนหน้านะครับงานแม่บ้านงานอาหารและเครื่องดื่มแม้กระทั่งการการประกอบอาหารก็จบปั๊บก็ทำงานได้ทันทีไม่ต้องเสียเวลาฝึกฝนอีกครับ
โรงเรียนการโรงแรมและท่องเที่ยวรีเจนท์ชะอำเน้นการสร้างบุคลากรด้านปฏิบัติการเป็นหลักสูตร เก้า เดือน โดยเป็นการเรียนด้านทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติกับโรงแรมรีเจนท์ชะอำบีชรีสอร์ทซึ่งเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ที่สุดในชะอำเป็นเวลา หก เดือน และอีก สาม เดือนจะฝึกงานจริงกับโรงแรมพันธมิตรค่ะ
ในนามของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ขอแสดงความยินดีกับคณะทำงานตรงนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจ เนื่องจากว่าในที่ผ่านมาเนี่ยสองปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวเราเจริญเติบโตค่อนข้างสูง ปัญหาของการท่องเที่ยวเป็นปัญหาหลักก็คือการขาดแคลนบุคลากร ดังนั้นเนี่ยการที่มีโรงเรียนที่เน้นภาคปฏิบัตินะคะ แล้วก็มีช่วงระยะสั้นเพียงเก้าเดือนเท่านั้น ก็น่าจะเป็นการช่วยประทังปัญหาทางด้านการขาดแคลนนักท่องเที่ยวที่เป็นอย่างดีค่ะ ก็สุดท้ายก็หวังว่านะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำให้การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยสามารถมีความยั่งยืนต่อไปค่ะ
โดยหลักสูตรการศึกษาประกอบด้วย สี่ หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรการบริหารส่วนหน้า หลักสูตรการบริหารอาหารและเครื่องดื่ม หลักสูตรแม่บ้านโรงแรม และหลักสูตรการประกอบอาหาร โดยจะเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจ อายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ปี ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะ
เรียกว่าโรงเรียนนี้นะคะ ก็มีส่วนสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยค่ะ ในปัญหาที่ขาดแคลนบุคลากรนะคะ เพราะว่างานบริการเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือบุคลากรค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ และคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ iBiz Channel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ